สวัสดีค่ะซูซี่สุษิรานะคะ วันนี้นะซูซี่ก็ได้มาถ่าย Maxim ปก แรกเลยนะคะของซูซี่ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงแบบว่าจะต้องมาเซ็กซี่แบบว่า แต่ก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ ตอนที่มาถึงที่เห็นทีมงานได้เจอทีมงานทุกคนน่ารักมากเสื้อผ้าก็สวยงาม เราได้เตรียมจัดการกันก่อนนะคะ ก็เป็นเซ็กซี่แบบเบาๆนะ แล้วก็ขอฝากติดตามด้วยรายการ Maxim น่าจะเป็นปกปีหน้ามกรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีแน่นอน <laughs> ก็จะมี งานละครปีหน้านะคะ แล้วก็งานภาพยนตร์ซึ่งน่าจะฉายต้นปีค่ะ เออใช่แล้วก็ฝากติดตาม Maxim ด้วยนะคะ ฝากแบบว่าอุดหนุนที่แผงกันด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ
You never lived if you couldn't relate. But I know it's late. I know it's late.